ก็เริ่มชำแหละเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เอาเบาะออกเรียบร้อยแล้ว โล่งโจ้งแล้ว โอ้ขันออกเลยบ่พนะ เบาะงามอยู่ด้วยเนาะ นี่ผ่าห่อหัวพร้อมเรียบร้อย ผู้ใดอยากได้เบาะสองสองก็มาเอาด้วยครับเป็นผ้ากำมะหยี่ สภาพสวยอยู่ เดี๋ยวเอาเบาะวางไว้ด้านหน้าเลยนะครับ เห็นมีลูกค้า ถามเยอะครับเบาะรถคันนี้ เพราะว่าตอนแรกก็ยังไม่ได้ตัดนะครับผมก็เลยไม่ได้ถอดเบาะออกมา แต่วันนี้ ตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ถือว่าปิดตำนานไปอีกคันนี่ครับเบาะสวยๆเลยเป็นเบาะสองสองนะครับ มาเอาเลย ผมขายไม่แพงนะครับขายไม่แพง มาเอาเลยผมขายคู่ละพันนะครับขายคู่ละพัน นี่ ที่นั่งแบบนี้พันหนึ่งนะครับเนี่ยที่นั่งละห้าร้อยนะครับก็เป็นพันหนึ่งพอดี สวยๆเลย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม มาวินเชียงกงรับซื้อขายทั่วไทยขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ